สวัสดีครับพวกผม SHIRO MOE GAME นะครับ วันนี้ก็จะมานั่งเล่น Fadalgia
เออ
มือใหม่แล้วมือใหม่หัดเล่น อันนั้นของ master แล้วฝั่งคุณโทริ
ไม่ใช่ผมก็เพิ่งเล่นใช่ไหม ผมเพิ่งเล่นทีหลัง
โอเค อ่ะลืมเลย
อาจจะเริ่มก่อนดิ
อ๋อ อ่ะเป่าก็ได้ เลย
เริ่มก่อน
สี่ห้า
เริ่มก่อนก็ไม่ได้จั่วงั้นก็ วางมานา เห็นไหมตรงนี้เห็นไหม
ตรงนั้นเห็น เห็น เห็นเห็นเห็นเลย
แล้วก็ใช้เลย จบ turn ครับ
เฮ้ยวันก่อนไม่เห็นวันนี้เนี่ยตัวใหม่ละ
ตัวเก่า
เขาเทิร์นดอแต่ว่าดอจากนี้ไม่ได้เนาะ
ครับผม
โซมานา respect ได้1เม็ด ผ่านเทิร์นครับ
เชิญผมรอ เอาเลย อืม จ่ายมานาแล้วก็ เรียกคนนี้ออกมา ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ จบ turn ครับ
จบ turn draw ครับ แล้วก็ draw จั่วนี้1ใบลดพลังชีวิตตัวเอง มานะ อันนี้เข้า turn ตัวเองเนาะ ได้
ครับผม
1เม็ด ถูกไหมเข้า attack turn แล้วก็จ่าย1มานาลงมาเข้าสู่สนามได้1เม็ด ผ่าน turn
จั่ว จั่วสองไลฟ์ แล้วก็ ใส่หนึ่งมานา เรียกคนนี้มา สองหน่วยโจมตีนะ
ขอรับด้วยพลังชีวิตครับ
จบ turn ครับ
เข้า turn draw แล้วก็ จั่วไหล แปะมานา ยืนเท่าไหร่นะครับ
อันนี้ 0 2 1 2 1 แล้วก็ 1 1
เมื่อกี้เข้าเทิร์นนะตัวนี้เม็ดหนึ่ง
ครับผม
จ่าย3เรียกน้องคนนี้ออกมา ตัวนี้ไม่ตกเห็นปะเห็นอยู่ โอเคเรียกไปข้างหน้าก็ได้ ตอนนี้จะไม่ตกเป็นเป้าหมายเนาะ
ครับผม
สามารถจ่าย4ผ่านก่อน
จั่ว ก็ เรียกเหรียญเพิ่มครับ วันนี้ Attack 3ใช่ไหม
Attack 3ครับไม่ตกเป็นเป้า
อ๋อไม่ตกเป็นเป้าจากการโจมตี
ใช่
มันแค่ไม่ตกเวลานอนเท่านั้นเอง
อ๋อไม่ตกเวลานอนใช่ไหมโอเค
ใช่ จ่าย1มานา
ยังไม่ค่อยเซียน
ยิง
ยิ สื่อสารนะ
ครับจากนั้น2หน่วยครับโจมตีครับ
2หน่วยโจมตี ลบด้วยพลังชีวิตครับ
จบเลยครับ
เข้าเทิร์น draw
ได้เม็ด
กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะดอนนี่ไหม เรียกดอแล้วกัน จะได้ตายไวๆ แปะเป็น มานา4ครับ ไล่อะเวสนาม
อือฮึ
จ่าย2โอเค แล้วก็ขอ จ่าย1เพื่อน ชิญตัวนี้ลงมาเมื่อตอนนี้ลงมาจะได้หนึ่ง จะได้1เมตรจากเทคตัวเองแล้วก็จะได้1เมตรจากตัวนี้ มันต้องเน้นเต็มบอร์ดแล้วนะ ผ่านครับผ่าน เอาวะ
จั่วครับแล้วก็ จั่วไลฟ์เลย
Master of Fadalgia มาวะ
5 mana
โอเควันนี้ Master of Fadalgia มา
แล้วก็ จ่าย2
ครับผม
เดี๋ยวคนนี้ออกมาอีกคนหนึ่ง2หน่วยครับโจมตีครับเอาเข้าแพทเทิร์น
อ่า โอเค
3โจมตีครับ
ตัวนี้บอกจะบอกไหม ตัวนี้บอก เมื่อตายได้หนึ่งเม็ด
เฮ้ยเอ็กเป็นโคตรเซียน
เม็ดใหญ่แล้วกัน
เอาวะ ไม่แดงหายไปไหนหมดไม่รู้
กูไม่เจอกูไม่เล่นแล้วแดงนะ อาคาเนะเสียใจแย่เราไปหาอาคาเนะกันนะเพื่อน
เล่นดิ เล่นดิ แดงทั้งเด็กเนี่ย
แดงทั้งแดงถ้าแดงไม่มา
จบเทิร์นครับ
ดอครับ ไปครับไปจุดนะ ตัวนี้จ่าย3ครับ คอเพื่อนเชิญ แล้วก็จากตัวนี้ครับได้เจนเป็นหนึ่ง มีเล็กหมดอะ ตัวนี้ แล้วก็ เลือกจ่าย4เนาะ3 4จ่าย4เพื่อให้ทุกตัวได้รับเพิ่มอีกหนึ่ง
โอเค
วางเป็นนี้แล้วกัน เป็นบวก ไอเขาเรียกว่าอะไร attack
ครับผม
ขอเลือกตีตัวนอนครับ
ก็ตีคนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ผ่าน
ต้องเชิญ จั่วแล้วก็มาดีวะ
อืม
ก็ถึงเวลาแล้วปะ
ไทยใหญ่วะ
ใช่ ถึงเวลาที่จะเอาใช้ความสามารถครับจ่ายหนึ่ง mana ครับ
ทำไม
ยิงหนึ่ง damage ใส่ตัวนอนครับ
เพื่อนใส่มาเคาน์เตอร์ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ตายไป
เจ้า
นั่นแหละจุดเพื่อนรู้แล้วเพื่อนจะเคาน์เตอร์จุดอ่อนเด็กนั้นยังไง
deck เนี้ย ไม่เว้ย deck ฉันมันดาดเกินไปเว้ยต้องใส่ตัวยิงมาเยอะๆ
เออ เออเพื่อนก็เลยแบบใส่มาเพื่อเคาน์เตอร์ deck นี้โดยเฉพาะเพื่อนก็โดนฉันเล่นใส่
ไม่ unit ส่วนใหญ่เลือดประมาณสองหรือสามเว้ย
อืม
ไม่เกินเลยไม่เกินเลยอะ
ใช่
ฉะนั้นอะใช้นี่บวกการ์ดยิง deck นี้น่าจะเคลียร์ unit ได้
ไม่หวั่นด้วยว่ะเอาเรื่องนี้อ่ะ
ใช่
เชี่ย
cost หนึ่งระดับ triple rare เว้ย
เออที่มันแรงจริง
จ่ายสอง mana ครับ
ไม่แปลกใจที่ format เก่าแม่งระเบิด
ในคนที่กลับมา สอง attack หมดเลย
จริงๆเพื่อนเพื่อนจ่าย mana ทิ้งก็ได้นะเพื่อจะไม่ใช้อย่างเงี้ยแล้วก็แบบ มันหนึ่งหมดเลยอะยิงยิงตายหมดเลย
ไม่ได้เลยเพราะว่าต้องยิงตัวที่อยู่ในสภาพ defense เท่านั้น
อ๋อ โอเค
ถ้าอย่างนั้นเราก็ ทำดิ
เอา
สองหน่วยโจมตีครับ
สองเท่ามันเลย
ใช่
ชนชนคือตายคู่
ใช่แล้ว
เลือกพลังชีวิตแล้วกัน
โอเคครับจบ turn ครับ
draw
ไปไหนวะ
ปัญหาอะไรอยู่เพื่อน
หาเธอคนนั้น
เราต้องไปหาอาคาเนะกันเพิ่มไหม
เรียก draw จากนี้ด้วย
ลืมเอฟเฟกต์อาคาเนะแล้วว่ะดูกัน
อืม
จำได้ว่ามี lock on แล้วก็อะไรนะ
ฉันไม่รู้เอฟเฟกต์เลยฉันดูที่หน้าตา
โอเค
แล้วก็ สามารถ release ตัวนี้เพื่อเปลี่ยนเป็น2 gem เข้า turn ตัวละ
ครับ
gem
โอเคครับ
อาคาเนะมี lock on ตีตัวตั้งได้แล้วก็ double attack แต่ cost 6เลยอะ cost 6 attack 3
จ่าย 2
ใช่ใช้
บอกว่าเมื่อมี unit ลงถึงได้ gem เนาะ
ครับผม
จ่าย3
อืม
ก็ดูเก่งนะแต่ปัญหาคือเว้ยแต่ ไม่ใช่อาคาเนะเป็นเผ่าใจแอนนะเพื่อน ไม่ใช่ไนท์ด้วย
ตัวนี้ได้1 เม็ด
เห็นฉันแคร์เหรอ
เอาวะเพื่อนไม่เพื่อนจะทิ้งเธอคนนั้นเลยใช่ไหมเพื่อนหัวโจกหลังเด็กเพื่อน
จับไม่หมดเลยเว้ยเรา
สามารถโจมตี unit ได้อีกหนึ่งครั้งหนึ่งใช่ไหมงั้น
ใช่
อืม
ตีเพียวก่อน
อะไรครับสาม
3เฮ้ยตีไม่ได้เพิ่งลงโทษ
อ๋อโอเคครับผ่านเหรอ
ผ่าน
ใช่ใช่
มันเพิ่งลงไง
เอาวะ
มาแล้ว
เพื่อนรอเธอคนนี้โอ้โหมาคู่
ฝากเธอไว้ก่อนแล้วกัน
อันติเหรอ
แล้วก็ จ่าย3ครับ
ทำอะไรได้ครับ
ลง unit เพิ่มครับ เดี๋ยวขอเคลียร์จัดการข้างหน้าก่อน
โอเค
จัดหมวดหมู่ในไว้ก่อน
เราต้องอยู่ตรงกลางเลย
เออผู้นำทัพมาแล้ว
นี่ นำทัพมาแล้ว
เฮ้ย
ตอนนี้มี unit knight ที่ชื่อไม่ซ้ำสามชื่อครับส่วนคนนี้ก็จะยืนบวก3ก็จะเป็น4
ครับ โอเคครับ
4 4
สี่สี่
โอเค
วันนี่จ่ายตรงไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
โอเค
นอกจากว่ามันจะเปลี่ยนอะไรจะ
ยืน
ยืน4 4ครับ
defend ด้วย
โอเค
ถ้าอย่างนั้นเราก็
ยังตีไม่ได้
ใช่
อันนี้เผาตีเท่าไหร่นะ
ตีศูนย์
0ครับ ตีไม่ได้ครับสองคนเนี้ย แต่ว่าอันนี้จะเปลี่ยนให้บวก attack ได้ เฮ้ย แต่ unit attack 0ไอ้ unit def 0ตายนี่หว่า ไม่ได้ ไม่ได้
อะไรนะ
<laughs> ตีไม่ได้ ไอ้นี่พวกนี้สลับ def ตีไม่ได้
ก็ตีได้สลับเด็กมาก็เอา
อ่ะอันนี้
attack ชนเลยเพื่อน
ใช่ใช่ใช่
ก็สองชนก็ตีได้
อันนี้เดฟเท่าไหร่นะ
คนนี้อ่ะ4 4ครับ
เด็กสี่
โอเค
ถ้าอย่างนั้นเราก็2 2คนนั้น คนนี้3
สามไม่ใช่ดิเออสองสองสามแต่
ขอจ่าย1ครับ ยิงคนไหนยิงครับ1หน่วย
มันจะยิงป้องกันใช่ไหม
ก็ยิงใช่ยิงป้องกันตายเลย
ใช่ครับ ยิงเลือด
โอเค
แล้วก็
งั้นพี่ขอจ่ายสามของวันตัวนี้แล้วกันพี่ยิงตัวนี้พี่ยิงตัวนี้ทิ้ง
ยิงใช่ไหม
ใช่
หนึ่งแดม
ยิงหนึ่ง damage ใส่หนึ่ง unit ถูกไหม
โอเคครับ
อืม
เอาว่ะเขาเคลียร์สิ่งนั้นเลย มือ2ใบ
ใช่มือสอง
2หน่วยครับ โจมตีครับ
มานาหมดแล้วนี่
ใช่
เหลือแต่เจม
มันไม่ค่อยได้ใช้มันนะปล่อย
จบเธอครับ
ก็ยังไงดีเพื่อน อืมมีเพื่อนไม่ตีอ่ะเพื่อนมีตัวบล็อกทั้งสองตัว
จบเถอะ
เขาเลือกตีได้นะ
ดอ
อ๋อเลือกตีตัวต่ำใช่ปะ
เลือกตีตัวนอน
แต่เราเอาตัวต่ำไปบล็อกได้ไง ตี
เออเนาะ
ตีตัวนอนแล้วก็เอาตัวต่ำไปบล็อกไงเพื่อน
ใช่ใช่ใช่ลืม
นั่นแหละ
เราชัวร์ไง ถ้าเราอยากเก็บ3ชื่อไว้ ให้คนนี้
อืม
จ่ายห้า จ่ายห้าอัญเชิญ อ่า
อืม
ได้สอง gem เนาะ
คนนี้ใหญ่สุดแล้วใช่ไหม
มันตัวฟาร์ม
แล้ว
gem เพื่อนมันไม่มีให้เลย
แล้วก็ได้หนึ่ง gem จากนี้ได้หนึ่ง gem หนึ่ง gem
แต่มันใหญ่สุดแล้ว
มันคือใหญ่สุดแล้วเว้ยลงมาได้ gem แล้วก็ข้ามยิงได้โคตรพ่อโคตรแม่ gem เว้ย มีแค่นี้แหละมีแต่ฟาร์ม gem ไอ้เหี้ยตัวเนี้ยแต่คอร์สอย่างใหญ่
แต่คอร์สมันก็สมควรนะเพราะว่า gem ไอ้นั่น
ครับผม
จ่ายหนึ่งของตัวนี้จ่าย3 gem ยิงนี่
ยิงคนนี้เหรอ
หนึ่ง
หนึ่งหน่วยใช่ไหม
ใช่ยิงหนึ่งหน่วย
ความสามารถคนนี้ครับ rest แล้วก็เปลี่ยน def เป็นสลับ def กับโจมตีก็จะเป็นสองก็จะไม่ตายเหลือหนึ่ง
โอเค
เด็กกับตัวตีเลยไม่งั้นก็จ่ายเจ็บยิงซ้ำ
ไม่มันวันไงมันวัน
เออ
เออใช่ลืมวัน
ตัวนั้นวัน
ผ่าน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 
เฮียเอาอะอะไรนะ
เอาอะ
นี่ไง
แล้วก็ draw life นะ
นี่ ต่อสู้กันด้วยการใช้ไหวพริบสติปัญญาความแข็งแกร่งความรวดเร็วและความเชื่อมั่นในเด็กของคุณในการต่อสู้
เอ้ยเอาเลย
สมแล้วสมแล้วอ่ะ
ส่ง แล้ว
Master of Fadalgia
อืม
สอบกับเป็น master จริง
โอเคผมไม่วางมานาเพิ่มละ จ่ายสามครับ
เอาว่ะ
เรียกคนนี้ออกมาครับ
เฮ้ยเพื่อนเล่นเด็กฟ้าเต็มตัวแล้วเนี่ย
คนนี้ คนนี้เมื่อเรียกออกมาสามาร
นี่มันไม่ใช่เด็กแดงยิ่งเข้าใจผิดแล้ว
ถจ่ายหนึ่งเพื่อยิง
ตัวประดับ
ตัวป้องกันได้ยิงตัวป้องกันหนึ่งหน่วยได้แต่ไม่มี เรียบร้อยเกิดอย่างโอเค สองชั้นดีกว่า
ใช่ต่างชั้นเลย
เอาว่า attack line defense line ว่ะ
นี่ไง เออ
ไอ้ฟาราเคียรู้สึกมันลงแบบ unit ได้เยอะเหมือน battle นะ
ลงกี่ใบก็ได้ แล้วก็ battle เลยครับ
ครับผม
สี่หน่วยครับ
อันนั้นสามกับสองสอง
โจมตีครับ
ยอดไปเลย
ลมแรงจัด
ใช่
อ่า จ่ายสามได้ไหมจ่ายใน turn พี่แล้วพอเข้า turn เขาจ่ายได้ไหมล่ะ
ใช่
แต่ได้
ได้ใช่ได้
จ่ายได้ใช่ไหม
ใช่
ยิงใส่ตัวนี้ครับ
หนึ่งหน่วย
หนึ่งหน่วยแล้วก็ตัวนี้บล็อก
คู่แต่ว่า ไอ้นี่ attack สี่นะ
มันสี่ ใช่มันก็จะยิง def อ๋อเออมันไม่มันยิง
ก็
def
อ๋อมันยิง def ใช่ไหม
แล้วเนี่ย attack ชน attack ถ้าตั้งชนตั้ง
ใช่
attack ชน attack
ประตูปิดแล้วสึกกล้องมืดไปเลย เปิดไฟแป๊บ
ไม่ไม่ ไม่ยิง
<laughs> เปิดไฟมองไม่เห็นเลย
อ่า เราให้ย้อนไหมกดคือยิง def ไปไม่ช่วยอะไรอ่ะเพราะเขาตั้งอยู่
โอเค
โอเคยังไม่ค่อยเข้าใจกฎเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วย
ครับผม
อืม
ก็
ก็สี่ถ้าบล็อกเนี่ยตายฟรี
บอกใต้ไป สู้ไม่ได้ปล่อยเลย สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้มือไม่มีเขา
เอาว่ะเพื่อนเคาน์เตอร์ว่ะสมแล้วที่ deck เพื่อนจัดมาเพื่อเจอ deck นี้โดยเฉพาะ
คือแบบ
ไม่ใช่
คือ
จัดมาสู้ได้จัดมาให้มันในนี้ ไม่งั้นมันก็จะตั้ง
คือ
unit แล้วสั่งโจมตี
อืม
อะไรนะ
แล้วก็จบ turn
แบบ
เออใช่
อะไรเงี้ย
พอลงตัวหน้าตาอย่างนี้มาไม่ยิงทิ้งไปเลยเอาเรื่องจัด เด็กสีสมแล้วที่เป็นเด็กสีน้ำเงินกับเหลือง
คืออย่างนี้ตัวจะมีตัวนี้เป็นตัวสำคัญหนึ่งตัวก็คือตัวนี้ไม่มีอาการอะไรเลยใช่ไหมแต่ว่าตัวเนี้ยบอกว่า
อืม
จ่ายสองเพื่อเคาน์เตอร์ความสามารถแล้วก็สี่นั้นใช้ไม่ได้อีก
อืม
เฮ้ยโหดว่ะ โอเคจบกันแล้วครับโค้ชใหม่